สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันอังคารในช่วงบ่ายก็จะมีการประชุมครม.เราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับมาตรการของขวัญปีใหม่ ซึ่งแต่ละกระทรวงก็จะต้องเตรียมนำเสนอเข้าสู่ครม.เพื่อมีการพิจารณาอนุมัติออกมา ว่าจะมีมาตรการไหนผ่านออกมาเพื่อเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบ้างนะคะ ซึ่งณเวลานี้นะคะสำหรับการสำรวจเกี่ยวกับมาตรการเยียวยานโยบายรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์นะคะ ก็มีผลสำรวจระบุชัดว่าสำหรับมาตรการที่เป็นประโยชน์มากที่สุดนั่นก็คือโครงการคนละครึ่งแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะโดยนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการออกมาเปิดเผยผลการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะว่ามีการสำรวจความต้องการของพี่น้องประชาชนที่ต้องการของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาล ซึ่งตรงนี้เป็นการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะ ที่ให้มีการจัดเก็บข้อมูลพร้อมทั้งสำรวจแล้วก็สอบถามพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับนโยบายหลักๆของรัฐบาล โดยเป็นการสัมภาษณ์สมาชิกในครัวเรือนที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปจากจำนวนทั้งหมดประมาณ เจ็ดพัน รายนะคะ ซึ่งมีการสำรวจระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า ก็พบว่าในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการต่างๆ ซึ่งผลสำรวจก็ได้มีการระบุว่าโครงการคนละครึ่งสูงถึงร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดแปด นะคะ แล้วก็ตามมาติดๆก็คือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นั่นก็คือร้อยละ หกสิบเก้าจุดเก้า และตามมาด้วยมาตรการลดค่าไฟฟ้า โครงการเราชนะ แล้วก็โครงการมสามสิบสามเรารักกันนะคะ นั่นก็คือความพึงพอใจต่อการบริหารงานของรัฐบาลที่ผ่านมา ก็พบว่าประชาชนมีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุดนั่นเองนะคะ แต่ก็ยังมีประชาชนบางส่วนที่พึงพอใจในระดับน้อยน้อยที่สุดหรือไม่พึงพอใจอยู่เช่นเดียวกันนะคะและก็ยังพบว่าประชาชนที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี มีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุดในสัดส่วนที่สูงกว่าผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สี่สิบ ปีนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นผลสำรวจจากทางรัฐบาลที่มีการสำรวจออกมานั่นเองนะคะ ว่าโครงการที่พี่น้องประชาชนต้องการมากที่สุดนั่นก็คือโครงการคนละครึ่งแล้วก็โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่พี่น้องประชาชนเห็นว่ามีประโยชน์มากที่สุดแต่เนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้มีการออกมาแจ้งว่าโครงการคนละครึ่งเฟสหกน่าจะไม่มีนะคะ ถึงเวลาปัจจุบันณเวลานี้นะคะ ก็ยังคาดว่าน่าจะไม่มีโครงการคนละครึ่งเฟสหก แต่จากการสำรวจรวมถึงพี่น้องประชาชนหรือสภาพัฒน์นะคะ ที่มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าโครงการคนละครึ่งเฟสหกยังมีความจำเป็นแล้วก็เป็นที่ต้องการของพี่น้องประชาชนอยู่เนื่องจากว่าเศรษฐกิจในช่วงนี้จากที่กระทรวงการคลังมองว่าฟื้นตัวดีแล้วแต่จริงๆแล้วพี่น้องประชาชนยังมองว่ายังไม่ฟื้นตัวเนื่องจากว่าข้าวของก็ยังมีราคาแพงนะคะ เราก็มารอลุ้นกันว่าโครงการคนละครึ่งเฟสหกจะมีโอกาสกลับมาไหมนะคะ ส่วนผลการสำรวจเกี่ยวกับเรื่องที่พี่น้องประชาชนต้องการให้รัฐบาลดำเนินการช่วยเหลือเร่งด่วน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ในปี หกหก มากที่สุด ห้า อันดับแรกก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภค อันดับสองจะเป็นลดค่าน้ำค่าไฟนะคะ และอันดับสามแก้ปัญหาด้านการเกษตร นั่นก็คือราคาพืชตกต่ำจัดหาตลาดรองรับผลผลิต รวมถึงราคาปุ๋ยแพงนะคะ อันดับสี่ให้แก้ปัญหาการว่างงาน และอันดับห้าให้เพิ่มมาตรการสวัสดิการเงินช่วยเหลือเยียวยา เช่นโครงการคนละครึ่ง เพิ่มเงินผู้มีรายได้น้อย แล้วก็เพิ่มเบี้ยยังชีพคนชราหรือผู้พิการนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นข่าวสารนะคะ ที่น้อยนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับทราบเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาที่มีผ่านๆมานะคะ ตั้งแต่ต้นปีว่ามาตรการไหนที่โดนใจพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะคะ ส่วนที่ว่าทางรัฐบาลจะมีการจัดทำของขวัญปีใหม่อะไรออกมานั้น เราก็คงจะต้องมารอลุ้นกันในช่วงบ่ายวันนี้นั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องถัดไปตรงนี้เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องภาคเหนือค่ะ เตรียมตัวพบกับมหกรรมรวมใจแก้หนี้สัญจรครั้งที่สาม ซึ่งจะจัดที่เชียงใหม่ในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งโครงการมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังเขาผนึกกำลังร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมสถาบันการเงินของรัฐจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนนะคะ ตรงนี้เป็นการสัญจรครั้งที่สามที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะครอบคลุมลูกหนี้สินเชื่อประเภทต่างๆ อาทิสินเชื่อบุคคล สินเชื่อบ้าน สินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อภาคการเกษตร นาโนไฟแนนซ์ รวมถึงลูกหนี้บัตรเครดิตด้วยนะคะโดยมีการเพิ่มประเภทสินเชื่อธุรกิจวงเงินไม่เกิน สิบ ล้านบาท และสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยวงเงินไม่เกิน ห้า ล้านบาท โดยเป็นลูกหนี้ที่ค้างชำระหนี้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด วันขึ้นไปก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า ซึ่งงานจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด ธันวาคม สองห้า ห้าหกห้า ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น ณ โถงประชุมราชพฤกษ์หนึ่ง ศูนย์ประชุม และแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ใครที่อยู่ภาคเหนือก็สามารถไปได้ในวันและเวลาดังกล่าวนั่นเองค่ะส่วนเรื่องถัดมานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเงินอุดหนุนบุตรนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับเงินที่จะมีการโอนเข้าให้ในช่วงปี สองห้าหกหก นั่นเองนะคะ โดยจะโอนเข้าบัญชีวันไหนบ้างนะคะ โดยเงินอุดหนุนบุตร หกร้อย บาทนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีการอัปเดตความคืบหน้าออกมาเรียบร้อยแล้ว หลายคนงงว่าเงินอุดหนุนบุตรคืออะไรนะคะ เงินอุดหนุนบุตรก็คือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำปีงบประมาณนั่นเองนะคะ ซึ่งงบประมาณปี สองห้าหกหก ก็จะเริ่มตั้งแต่ตุลาคม หกห้า จนถึงกันยายน หกหก นั่นเองนะคะ เงินตรงนี้จะมีการโอนเข้าให้ทุกวันที่ สิบ ของเดือน ซึ่งปีงบประมาณ สองห้าหกหก นะคะ วันที่ สิบ ของทุกเดือนก็จะได้รับตรงตามกำหนดเลยยกเว้นเดือนมิถุนายนเงินจะโอนเข้าให้ในวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน แล้วก็เดือนกันยายนเงินจะโอนเข้าให้ในวันศุกร์ที่ แปด กันยายนนั่นเองค่ะ ส่วนเดือนอื่นๆนะคะ ก็จะโอนให้ตรงตามกำหนดเลย นั่นก็คือวันที่ สิบ ของทุกเดือนนั่นเอง ส่วนผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสิทธิ์การรับเงินอุดหนุนบุตรได้ตามช่องทางเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการจะตรวจสอบสิทธิ์ เช่นเว็บลิงก์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชน แอปพลิเคชันทางรัฐหรือว่าแอปพลิเคชันเงินเด็กนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถเข้าไปตรวจสอบกันได้เลย ส่วนการลงทะเบียนออนไลน์นะคะ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ตรงนี้สามารถลงได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า เป็นต้นไปโดยคุณสมบัติของผู้ปกครองนะคะ จะต้องเป็นบิดามารดาหรือเป็นบุคคลอื่นที่เป็นผู้เลี้ยงดูเด็กคนนั้นก็ได้ แต่เด็กคนนั้นเนี่ยจะต้องอาศัยอยู่ร่วมด้วยนั่นเองนะคะ โดยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์เลย จะต้องเป็นครอบครัวที่มีรายได้น้อยเฉลี่ยแล้วไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ส่วนเด็กแรกเกิดต้องมีอายุไม่เกิน หก ปี มีสัญชาติไทยอาศัยอยู่กับผู้ปกครองในครอบครัวที่มีรายได้น้อยและไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานรัฐหรือเอกชนตามที่อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนประกาศกำหนดนะคะ ผู้ปกครองที่เข้าเกณฑ์คุณสมบัติรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด สามารถลงทะเบียนผ่านออนไลน์ได้ที่แอปพลิเคชันเงินเด็กตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ผู้ปกครองที่ไม่เคยยืนยันตัวตนผ่าน ดี ดอท ดี โอ พี เอ ของกรมการปกครองจะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนก่อนโดยในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครยืนยันตัวตนได้ที่ ดี ดอท ดี โอ พี เอ ที่สำนักงานเขตเมืองพัทยา ติดต่อที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาและต่างจังหวัดติดต่อที่ที่ว่าการอำเภอได้เลยนะคะ ซึ่งสำหรับเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ